สวัสดีครับพบกับผมซินนอาร์ตเช่นเคยนะครับ วันนี้ซินนอาร์ตจะพามาชมวิดีโอ review แกะกล่องทดลองใช้งานนะครับ case BlackBerry รุ่นใหม่ล่าสุดกับ BlackBerry z10 นะครับ ในเคสของ Flip Shell Case นะครับเป็นเคสฝาปิดนะครับที่ปิดปุ๊บหน้าจอดับเปิดปุ๊บหน้าจอติดใช้งานได้ทันที ทีนี้เรามาดูกันว่าตัวเคสตัวนี้ของ BlackBerry นะครับแท้ๆตัวนี้นะครับ ใส่ในตัวเครื่องแล้วมันจะแนบเนื้อขนาดไหน สวยงามเพียงใดมาชมกันเลย
สวัสดีครับพบผมเช่นเคยนะครับซินนอาร์นะครับวันนี้เราจะมาดูการแกะกล่องลองใช้งาน Flip Shell Case ของ BlackBerry z10 นะครับมันเป็นซองเป็นเคสนะครับแบบเปิดหน้า ตัวนี้ผลิตมาทั้งสิ้น 3 สีนะครับคือสีดำสีแดงและสีขาว นะฮะก็ยังเช่นเคยก็คือว่า NFC friendly สามารถใส่และใช้งาน NFC ได้ปกติ ตัวนี้สามารถเอามาตั้งดูทีวีได้ด้วยนะครับ ก็ลองดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ผมสั่งสีขาวมาเพราะว่ามันจะได้เข้ากันกับ BlackBerry z10 สีขาวนะฮะ ใส่ซองพลาสติกมาสวยงามเช่นเดิม ก็บาร์โค้ดเบ็ดเสร็จนะครับ BlackBerry Flip Shell White สีขาวนะครับ โอเค ตัวหนังนะครับจับแล้วนุ่มมือมากๆนะครับด้านหลังนี่เป็น พลาสติก ก็มีแสดงการใช้งานให้ดูนะครับการเปิดการปิดต่างๆสามารถ ยังไงเนาะอ๋อ นี่ครับผมพูดตั้งนานนะครับการใช้งานนะครับเปิดปั๊บ นะครับ เราก็จะได้ ขาตั้งดูหนังอ๋อ ดีนะครับ ตัวหนังนะครับด้านหน้าที่เป็นฝาพับนะครับจะออกสีขาวนวล เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ตัดกันกับพลาสติกสีขาวนะครับด้านหลังตัวเคสที่เกาะกับตัวเครื่องพลาสติกที่เกาะกับตัวเครื่องนะครับก็จะเป็น ต้องบอกว่า เป็นสีขาวด้านนะครับไม่ใช่ขาวเงาจะขาวด้านเข้ากันกับตัวเครื่อง นะครับ ตัวหนังทำได้ค่อนข้างดีเราลองดูกันว่า ซึ่ง อย่างเนาะ ตรงนี้มีโลโก้ BlackBerry ซึ่งดูแลสีขาวนะครับผู้ชายใช้งานคงจะดำเร็วไม่น้อย แต่ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมกำลังเห่อสีขาวก็ต้องสั่งสีขาวเป็นธรรมดา มีช่องเปิดดูกล้องเสร็จนะครับเราลองมาใส่เครื่องกันดูเลยดีกว่า การใส่ก็กระชับดี นะครับ สวยงามนะ การเกาะตัวเครื่องของขอบนะครับก็ ทำได้ดีดูแล้วไม่มีท่าทีที่จะบาดตัวเครื่องแต่อย่างใด นะครับเกาะที่4มุมแล้วก็ด้านข้าง เล็กน้อยนะครับ เห็นไหมฮะ งานออกมาเนียน ใช้ได้ครับ สามารถเปิดแล้วใช้งานกล้องได้ปกติ หรือแม้จะตั้งนะครับก็ยังไม่บังนะ สามารถจริงๆผมว่าตั้งแล้วนะครับเปิดกล้องหน้านะครับถ่ายตัวเองคงจะเพลินดูไม่น้อยนะ แล้วก็แน่นอนนะครับเมื่อเป็นฝาแม่เหล็กนะครับเราสามารถตั้งค่านะครับ ที่เมนู โทรศัพท์ นะครับดึงลงมานะครับกด setting จะมีตัว holster นะครับกด holster สามารถเปิดปิดการทำงานได้ว่าจะให้เปิดฝาแล้วรับสายปิดฝาเพื่อวางสายหรือไม่นะครับก็ตั้งเปิด on ตรงนี้2ด้านด้านบนเป็นการรับสายด้านล่างเป็นการวางสายนะฮะเหมือนเดิมกับที่ใช้การ เคสอื่นๆ จับกระชับมือนะครับตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นยุคแห่ง case ฝาปิดจริงๆนะครับทั้ง Android iPhone และ BlackBerry ก็ทำกันทุกคนซึ่งผมว่า ค่อนข้างสะดวกนะครับปกป้องเครื่อง ได้ ครบทั้งตัวรวมถึงหน้าจอนะครับแล้วก็การเปิดงานใช้งานค่อนข้างง่าย นะฮะเห็นไหมฮะ การใช้ต่างๆตอนนี้กดได้ตามสบาย ไม่ใช่ครับปิด ก็ การ review นะฮะ ตัว Flip Shell Case หรือว่า case ฝาพับฝาปิดของ BlackBerry Z10 ก็ จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับพบกันใหม่กับเคสตัวหน้ากับผมชินอนอาร์ต สวัสดีครับ